Good morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
อรุณสวัสดิ์เช้าเอเวอร์ยามเช้านะคะ นุ้ยกุลนันท์จันแสนต่อ บทสรุปที่ยอดเยี่ยมของการทดลองมาร์ชเมลโล่ ใครชอบกินมาร์ชเมลโล่บ้างคะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินและรู้จักการทดลองมาร์ชเมลโล่ดีอยู่แล้ว ด้วยการล่อใจเด็กสี่ขวบด้วยขนมหนึ่งชิ้น ตอนนี้เลย แต่ถ้าเกิดเขารอจนกว่าผู้ที่ให้การทดลองกลับมา จะได้เพิ่มเป็นสองชิ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กสองในสามยอมแพ้ต่อการล่อใจค่ะ เชื่อไหมคะว่าคนที่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้เนี่ย ปรากฏว่าพวกเขามีคะแนนสอบนะคะ เฉลี่ยสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ คะแนนเยอะมากๆ แถมไม่ค่อยสร้างปัญหาและรู้จักจัดการกับความเครียด มีความมุ่งมั่นและเข้ากับคนอื่นได้ดีอีกด้วย วอลเตอร์ มิเชล นะคะ ผู้คุมการทดลองโปรเจกต์นี้จากสแตนฟอร์ดเนี่ย จึงได้ให้ข้อสรุปเด็กสองกลุ่มนี้ว่า ความสามารถในการหักห้ามใจตัวเอง อดทนต่อสิ่งล่อลวงเนี่ย มันมีผลต่อความสำเร็จและความล้มเหลวโดยตรง แต่เชื่อไหมคะว่าณปัจจุบันนะคะ มีนักจิตวิทยา ชื่อว่าคุณฟิลิปซิมบานะคะ ได้ให้ข้อสันนิษฐานใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะ เขาบอกว่าความแตกต่างระหว่างเด็กสองกลุ่มเนี้ย ไม่ใช่แค่อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ พวกเขาอะไม่ได้อดทนต่อสิ่งล่อตรงหน้า แต่พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่คิดถึงอนาคตมากกว่าปัจจุบัน น่าสนใจไหมล่ะคะทุกคน การทดลองมาร์ชเมลโล่เนี่ยไม่ได้สอนให้แค่อดทนเท่านั้นนะ แต่มันคือทักษะของการควบคุมตัวเองค่ะ เพราะความสามารถในการรอคอยเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อการประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยิ่งเลย วันนี้เราเคยรออะไรไหมคะ แล้วรอไหวหรือเปล่า เชื่อไหมคะว่ามาร์ชเมลโล่เนี่ยมันก็เหมือนกับชีวิตเราเลย เราเคยได้โบนัสรายปีมาค่ะ ใจนึงนะคะ อยากเก็บไว้ลงทุนเพื่ออนาคตค่ะ แต่ ไอโฟน สิบสาม มันออกมาพอดี ไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่านะคะ ก็แอบยับยั้งชั่งใจไม่ได้ เอาเงินมาซื้อ ไอโฟน ก่อน หรือบางคนค่ะ กำลังอยู่ในโปรแกรมลดไขมัน วันนี้เราอยากฟิตหุ่นนะคะ อยากมีหุ่นที่ดี อยากเป็นไอดอลนะคะ ของใครหลายคน อยากเป็นแรงบันดาลใจค่ะ แต่ปรากฏเดินไปเดินมาเจอของหวานสุดอร่อยที่เป็นของโปรดเรานะคะ เราก็หักห้ามใจไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเวลาว่างค่ะ เรารู้ดีว่าวันนี้ค่ะ เราอยากที่จะเก่งขึ้น อยากที่จะเป็นผู้นำที่ดีขึ้น เราต้องอ่านหนังสือ พัฒนาตัวเอง แต่ก็แอบจะวอกแวกนะคะ ไปดู Netflix ดู YouTube เลื่อนสไลด์นะคะ ดู TikTok ไปเรื่อยๆนะคะ จนเวลาหมดไป โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ นี่แหละมันคือเรื่องจริงนะคะ ที่ยิ่งกว่ามาร์ชเมลโล่อีก ชีวิตมันก็คือการยินยอมค่ะ ยับยั้งชั่งใจนะคะ อะไรที่ใช่ไม่ใช่ในตอนนี้ เราเป็นคนประเภทไหนคะ วันนี้นะคะ คนประเภทกลุ่มแรกค่ะ เขาเรียกว่า present focus นะคะ คือโฟกัสแต่ปัจจุบันเท่านั้นค่ะ ขอมีความสุขแค่ตรงนี้ ตอนนี้ ใช้เงินเดือนชนเดือนนะคะ หรือเป็นพวกที่ว่าเชื่อว่าโชคชะตาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ฟ้าลิขิตมาแล้วค่ะ เราเป็นยังไง เราต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ คือความเชื่อของคนกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่ตายตัวค่ะ แล้วเขาก็จะมองอนาคตเป็นเรื่องคลุมเครือนะคะ เขาคิดว่าอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน ไม่มีเหตุผลหรอกที่ต้องไปหักห้ามใจอะไรเพื่ออนาคต แต่อีกกลุ่มนึงค่ะ เราเป็นคนกลุ่มหลังหรือเปล่า ก็คือ Future Focus นั่นเอง มีเป้าหมายค่ะ มีความฝันนะคะ มักจะวิเคราะห์นะคะ ว่าถ้าเราทำอะไรไปแล้ว ลงแรงอะไรไปแล้ว เราจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยกลับมาหรือเปล่า วันนี้เราคือคนประเภทไหนเอ่ยนะคะ แบบแรกหรือแบบที่สองนะคะ มุมมองเกี่ยวกับอนาคตนะคะ ก็มีด้วยกันสองแบบค่ะ เมื่อเราคิดถึงอนาคต อนาคตจะสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอน หรืออนาคตเนี่ยจะคลุมเครือนะคะ เราเชื่อแบบไหนนะคะ วันนี้ค่ะ อยากให้เรานะคะ มองและศรัทธามันค่ะ ในรูปแบบที่แน่นอน คิดอยากจะให้มันเป็นค่ะ ถ้าคุณออมเงินอย่างน้อยๆ ภายหลังนะคะ ในวันที่เราเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ เราก็ยังมีเงินนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ที่เกิดจากการที่คุณเก็บเอาไว้ลงทุนเป็นปันผลนะคะ มาใช้ไว้ในอนาคต ลองคิดดูค่ะว่าความมั่งคั่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจ๋งไหมล่ะนะคะ จากนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ อนาคตเนี่ยเป็นเรื่องคลุมเครือ บางคนนะคะก็ทำงานไปนะคะ ก็ไม่ได้มองเลยค่ะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ มองแค่ว่าระยะสั้นค่ะ เดือนนี้จะได้เงินเดือนเท่าไหร่ หยุดกี่วันนะคะ แต่ไม่เคยมองไปถึงระยะยาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะฝากไว้ตรงนี้ค่ะว่าวันนี้เราคือเด็กกลุ่มไหนนะคะ เรากินมัชเมลโล่เดี๋ยวนี้ หรือเราอดใจ รอคอยเพื่ออนาคตที่สวยงามได้ มันอยู่ที่คุณเลือกนะคะ ว่าเราจะมองมันและเราจะเลือกควบคุมและกำหนดพฤติกรรมเราแบบไหน เพราะพฤติกรรมค่ะ มันจะนำมาซึ่งนิสัยและนิสัยนะคะ มันคือตัวกำหนดผลลัพธ์ในอนาคตของคุณ ขอให้คุณเป็นผู้เลือกที่ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ และถ้าเกิดใครเป็นคนกินมัชเมลโล่แบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Good morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ